คุณฉัตรที่ดินนครนายกครับ วันนี้พาทุกท่านมาชมที่ดินวิวภูเขาสวยๆอีกแล้วครับ อยู่ที่ตำบลเขาพระอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกครับ ที่ดินโซนเขาพระเป็นที่ดินในฝันของหลายๆคนเลยนะครับ เนื่องจากราคาที่ยังไม่แพงสามารถจับต้องได้ และอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมงเท่านั้นเองครับ โดยส่วนใหญ่ลูกค้าที่ซื้อต้องการที่จะมาสร้างบ้านพักผ่อน อยู่กับธรรมชาติภูเขาต้นไม้ และเป็นบรรยากาศแบบชิลๆครับ เรามาดูรายละเอียดของที่ดินกันนะครับ ที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินแบ่งขายมีทั้งหมด 7 แปลงครับ แต่ละแปลงมีขนาด 1 ไร่ ขายไร่ละ 1.4 ล้านบาทครับ ที่ดินเป็นโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนมีไฟฟ้าประปาครับ ในด้านการเดินทางนะครับ เดินทางสะดวกอยู่ใกล้กับแหล่งท่องเที่ยว อยู่ห่างจากภูตะลึง 4 กิโลเมตร อยู่ห่างจากอุทยานพระพิฆเนศ 7.5 กิโลเมตร อยู่ห่างจากศาลากลางนครนายก 9 กิโลเมตร อยู่ห่างจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต 79 กิโลเมตร หากเพื่อนๆสนใจสามารถติดต่อสอบถามและนัดชมที่ดินได้ครับ ผมคุณฉัตร 0615875599 ครับ